เฮ้ยต้องรีบเดิน quest ต่อเฮ้ยอะไร
ท่านนักผจญภัยได้โปรดช่วยข้าด้วย
side quest ฮะเกิดอะไรขึ้น
บ้านของข้าไฟกำลังไหม้ภรรยาและลูกของข้าอยู่ที่นั่น
เอาเฉียแล้วไงเร็วเข้ามาช่วยเขาเร็ว
ขอให้โชคดีท่านนักผจญภัย
อ้าวแต่มันยืนเฉยทำสร้างอะไรเล่าไปช่วยกันเร็วสิ
ภรรยาของข้าทำเทียนหล่นและไฟก็เริ่มไหม้ท่านต้องช่วยนางนะ
โอ้โหชิบหายแล้ว ก็มาด้วยกันสิไปช่วยครอบครัวของนาย
ใช่ หลังคากำลังจะหล่นมาทับลูกข้าแล้ว
โอ้พระเจ้าโอ้เยซูถ้างั้นก็รีบมาช่วยกันสิเฮ้ย
มีถังน้ำหลังบ้านที่วางอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำขอให้โชคดีท่านนักผจญภัย
โอเค วางไว้สักที่สินะรีบไปเร็ว อะไรของมันวะโทษทีนะพวกคือตกลงมึงจะมากับกูแล้วไปช่วยใช่ไหม ยืนปากวอคือยังไง
มีถังน้ำหลังบ้านที่วางอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำ
กูจะไป แล้วคือคืองี้นะฉันไม่อยากว่าอะไรคือเรารู้แล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหี้ยขนาดไหนเพราะงั้นเข้าไปด้วยกันแล้วช่วยครอบครัวมึงออกมาใช่ไหม
ภรรยาของข้าทำเทียนหล่นแล้วไฟก็เริ่มไหม้
ไม่คือมึงอยากจะไปช่วยครอบครัวของมึงใช่ไหมแล้ว ทีนี้กูเกรงว่าภรรยาของมึงน่าจะโดนย่างสดไปแล้ว
มีถังน้ำหลังบ้านที่วางอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำ
ไม่ฉันช่วยอยู่แล้วพวกเขาก็เป็นครอบครัวแกใช่ไหม
ขอให้โชคดีท่านนักผจญภัย
แล้วคือจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเกิดว่าแกเข้าไปช่วยด้วยนะ
หลังคากำลังจะหล่นมาทับลูกข้าแล้ว
คือมึงต้องการจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็
ขอให้โชคดีท่านนักผจญภัย
ดูกูเข้าไปช่วยครอบครัวของมึงออกมาจากบ้านที่กำลังไฟไหม้อะนะ อย่าร้องอย่าร้อง เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค มึงมันไอ้เหี้ย
ขอให้โชคดีท่านนักผจญภัย
มึงนี่มันไอ้สายแล้วช่วยจริงๆเลยเหี้ย ก็ได้วะแต่ฉันเข้าไปคนเดียวโอเคไอ้เหี้ย
ขอให้โชคดีท่านนักผจญภัย
มึงมันไอ้เหี้ย